นะครับเราก็มาต่อกันอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ ก็พูดถึงเรื่องของ นมหนูเดินเบา มีเพื่อนๆ FC บอกมาว่ามันไม่เกี่ยวกับวงจร เร่ง นะจริงๆแล้วมันเกี่ยวกันนะครับ ให้สังเกตดูเวลาท่านจูนอากาศนะเคยจูนอากาศรถไหมคนที่บอกมาว่ามันไม่เกี่ยวกันเนี่ยนะเคยจูนอากาศรถไหมเวลาจูนอากาศทำไมเขาถึงต้องบิดคันเร่งแช่ไว้ หรือว่าตั้งรอบเครื่องให้สูงไว้ก่อนนะแล้วค่อยมาทำการหมุนสกรูจูนอากาศเนี่ยนะสกรูจูนอากาศเนี่ย ตัวแบนตัวเนี้ย นะเห็นไหม นะเวลาที่เราจูนอากาศนะครับ ถ้าหากว่ามันไม่เกี่ยวกับวงจรอื่นก็ตั้งไว้ตำแหน่งไหนมันก็คงจบไปใช่ไหมอันนี้นะครับเวลาจูนอากาศเขาจะ ปรับตั้งรอบเครื่องให้สูงไว้นะปรับตั้งรอบเครื่องให้สูงแล้วขันสกรูจูนอากาศเข้านะพอขันสกรูจูนอากาศเข้า รอบเครื่องมันจะต่ำลง นั่นหมายความว่ารอบสูงนั้นนะนั่นหมายความว่ารอบสูงนั้น ถ้า น้ำมันไม่จ่ายผ่านรูนมหนูเดินเบา นะน้ำมันไม่พอ นะครับรอบสูงเนี่ยสังเกตไหมเวลาที่เราจูนอากาศ เราบิดคันเร่งให้สุดเนี่ยแล้วขันสกรูจูนอากาศเข้าไปรถดับเลย เห็นไหมนี่แหละนะครับ คนที่บอกมาว่านมหนูเดินเบามันไม่เกี่ยวกันกับวงจรเร่ง ดูไว้ไปหัดจูนรถก่อนนะ นะครับ ทีนี้นะครับ การจูนอากาศมันจะมีการจูนอยู่ 2 แบบนะ คาร์บูเรเตอร์แบบลูกเร่งนะครับคาร์บูเรเตอร์ vacuum หรือว่า VM นะสกรูจูนอากาศมันจะอยู่ตรงนี้ นะ เปิดปิดอากาศ เปิดปิดอากาศ ก่อนที่จะมาถึงนมหนูนะดังนั้น สกรูจูนอากาศในคาร์บูเรเตอร์เนี่ยแบบลูกเร่งเนี่ยนะเวลาเราขันเข้าไปนะครับ มันจะกินน้ำมัน นะเวลาคายออกนะครับ อากาศมันเข้าเยอะ มันก็จะเจือจางลง นะครับเขาเรียกว่าส่วนผสมหนาส่วนผสมบางก็แล้วกันนะ ถ้าเป็นคาบูแบบนี้นะคาบูลูกเร่งเนี่ยขันเข้าไปนะครับ ส่วนผสมจะหนาคายออกส่วนผสมจะบางแต่ถ้าเป็นคาร์บูเรเตอร์ ถ้าเป็นคาร์บูเรเตอร์สุญญากาศ ถ้าเป็นคาร์บูเรเตอร์สุญญากาศสกรูมันจะมาอยู่ด้านหลังแบบนี้ นะก็คืออากาศบวกน้ำมัน อากาศบวกน้ำมัน อากาศบวกน้ำมันค่อยมาวิ่งผ่านสกรูจูนนะครับดังนั้นการที่เราขันเข้าไปเนี่ยนะมันจะประหยัดน้ำมันนะถ้าเราคายออกมันจะกินน้ำมันเพราะว่าปล่อยอากาศกับน้ำมันเข้าไปเต็มที่กลายเป็นส่วนผสมหนา ยิ่งคายออกยิ่งหนาสำหรับคาบูสุญญากาศหรือว่าคาบูลูกไอคาบูไดอะแฟมนะครับพี่น้อง FC อันนี้เอาไว้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ